กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะพอเที่ยงได้เดินทางมาหาคุณตาเลี้ยงงัวอีกครั้งหนึ่งครับผม เพราะว่าคนเฮาบ่แน่ได้ครับ ตัวเลขมันจะถูกอาจจะมาแบบโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะครับผมเนาะคุณตาเพิ่นก็ว่าฝันดีดีว่าซั่นฝันว่าเด็กน้อยมานอนกอดกันใส่บ้านว่าซั่น คุณตาก็ว่าโอ้เป็นแนวอื่นบ่ได้ดอกบ้านเลขที่มาแน่นอนว่าซั่นมีหนำซ้ำยังฝันว่าได้เฮ็ดปวกเต็มอาญะว่าซั่น เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเป็นตาสอนนะคุณตาอยู่เอามาแกงคือสิแสบแห้งเนาะครับผมเนาะเอาเดี๋ยวเรื่องเล่าจะเป็นจังไดตัวเลขจะเป็นตัวใดแน่นั่นเดี๋ยวเราไปฟังจากปากคุณตา พร้อมๆกันครับผมว่ามีชุดใดตัวใดที่ท่านผู้ชมถูกอกถูกใจหรือบ่ไปฟังชัดๆจากปากคุณตาเลี้ยงงัวพร้อมกันเลยครับผม กราบสวัสดีครับ คุณตาเลี้ยงงัวกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นโค้งสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับคุณตาเลี้ยงงัวนี่เนาะ ก็ต้องมาอีกคลิปที่สองเพราะว่าไปคลิปเดียวเฮากับบ่มั่นใจก็เลยมาซ้ำให้พี่ให้น้อง อีกครั้งหนึ่งจากปากต้องมาฟังจากปากคุณตาเลี้ยงงัวว่าเลข จะเป็นชุดใหม่หรือชุดเก่าเนาะชุดเก่ามันเป็นตัวใดครับคุณตาเฮ้ยที่มาเอางวดน่ะเนื้อ คลิปแรกน่ะเนื้อ
โอ้ย มันแม่นตัวไรบุล่ะตาก็หลงๆลืมๆอยู่นะ
เอ็ดวินก็จำบ่ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหาว่าเป็นหยังจำบ่ได้ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปเบิ่งในคลิปเอาเนาะครับผมเนาะแต่ว่าจะมาถามว่า โค้งสุดท้ายนี่ฝันอีกบอกคุณตา
โจ้ฝันอยู่หมาดๆเว้ยฝัน คอนสิแกล้งได้เทื่อนี่
ฝันคอนสิแจ้ง
ฝันคอนสิแกล้งตัวก็ว่านอนอยู่เฮือนพุ่นละบ้านเก่าบ้านแต่ดึกลำบรรพุ่น
ครับผม
แต่พ่อแต่แม่พุ่นนะ
บ้านเขาเอิ้นว่าจังไดล่ะบ้านฝังไส้แห่แพไส้บือนั่นบ่
บ้านฝังใส่แห่แผ่ใส่มือบ้านเกิดก็ง่ายๆซะ บ้านเกิดอยู่หั่นแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้อยู่หั่นอะไร แต่ก็ยังฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี่นะ
ฝัน ยังฝันเกี่ยวคือเก่า
แม่น ฝันว่าจังซี่เมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันว่าตัวก็นอนอยู่ทั้งในเฮือน ในตัวเฮือนนะเฮือนใหญ่
ครับผม
นอนอยู่ บัดเทื่อนี่นอนไปเลิก เลิกมาคอนสิแกล้งว่าง่าย
ครับ
ตัวก็ได้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาหลุดเห็นนิดหน่อย มานอนกอดกันอยู่ซ่านบ้านนะอยู่ทั้งเฮือนทั้งบ้านนั่น
ฝันนั่น
ฝันนั่น
ฝันว่าเด็กน้อยมานอนกอดกันเลยอยู่ซ่านเฮือน
อยู่ทั้งเฮือนตานอนอยู่ในเฮือนก็ว่าเด็กน้อยก็
อ๋อมันจะเป็นทั้งหน้าแม่นบ่เพราะมันจะมีห้องมันจะกั้นเครื่องแม่นบ่บ้านแต่เก่าเนาะ
มันเป็น แม่น มันก็เป็นซ่านออกนะ
มันก็จะเป็นข้าวเจือนซ่านเนาะแต่มันก็อยู่ในตัวเฮือนอยู่
เขาเอิ้นซ่าน แม่น โตไขพักตูออกมาพักตูมันเป็นพักตูใหม่นะแต่โบราณ
ครับผม
ใครออกมาตัวซองมาห้วย มันอีหยังนี่ บ้านมันได้เปิดโฟมออกมันเล็กน้อยนอนอยู่นำกันงองอยู่สองคนเอ้า มันว่าเป็นอย่างนี้จังหวะนี่ล่ะพอในฝันมันก็เป็นอย่างนี้จัง
มัน แม่นลูกหลานบ่คุณตา
บ่แม่นลูกแม่นหลาน
ว่าแม่นลูกแม่นหลานเลยแม่นบ่แต่ว่าหันเฮาก็บ่ฮู้จักว่าแม่นจักเป็นเด็กน้อยทางใดแต่หันเป็นเด็กน้อย
บ่ จักไม่ต้องหน่อย หันไม่เล็กน้อย ก็บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อหรอกมัน
มันสิบ่เป็น11บ่เด็กน้อย กันหนึ่งหนึ่งกันหนึ่งหนึ่งมันก็เด็กน้อยอีหลีแหล้วเนาะว่าอย่างเนาะ
มันเกี่ยวอยู่ทางบ้านเก่าหรือมันสิออกบ้านเลขที่บ่จังว่าตาว่า
แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นบ้านเลขที่หลายกว่าเพราะว่าคันคำว่าหนึ่งหนึ่งมันต้องเป็นเด็กเล็กน้อยเล็กน้อยเกิดมาอย่างสินะครับท่านผู้ชม แต่ว่านี่คุณตาว่าเล็กน้อยกอดกันก็จะบ่แม่นน้อยซ้ำนั่นนะครับผมก็จะเป็นอาจ
ก็สิใหญ่ใหญ่จะ
ผู้บ่าวผู้สาวนี่ละ
ผู้บ่าวผู้สาวนี่แหละแต่ว่าหันว่าเด็กน้อยจังซั่นนะ
ครับผม มันอาจจะเป็นบ้านเลขที่เนาะ
สงสัย
เพราะว่าเขามากอดกันมานี่กันอยู่เทิงบ้านของคุณตาเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่อีหยังคุณตา
บ้านเลขที่นี่มัน314
314
314
314
หมู่หนึ่ง
314
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งเอา34หมู่หนึ่ง
แม่น
ครับผม
ครับ
เอา
แล้วว่ายังบ่แล้วฝันเปิ้นไปทางใหม่อีกเลย
ว่าจังไดอีกบัดนี้
กดว่าได้ออกไปทงไห้ทงหน้าพุ่นพายกระตาไป
ครับ
ไปแล้วไปหาหน่อไม้ปรากฏว่า
ครับ
หาหน่อไม้อยู่ป่า ไปโดดไปพ่อเห็ดปวกบานเป็นสะสะอยู่ตามชนิดปัดโธ
เป็นแพร่อยู่วันซะโอ้ยเนาะ
แม่น ตัวคือว่ามันคือกะลักกะหล่อแต่เฮ็ดอีหยังมันคือคักแท้
ว้าวเป็นแต่แซ่บแต่เนาะบ่แยมเนาะเอามาแกงใส่ผักติ๋วเนี่ยเนาะ
ความฝันเนาะโอ้ยอยากให้เป็นความจริงมึงเด้เนาะคือสิคักว่ากะลูกขาวจูนพูนอยู่
ครับ อืม
บานนี้กูตกก็เลยนั่งย่องย่อลงอันว่างคุสิเก็บนะ
ครับ
บานนี้เจ้าของคนน่ะหัวเศร้าไรเศร้าไรว่าซั่น
โอ้มันมีเจ้าของนำบ่
เห็ดข่อยได้นี่
โอ
เราว่า
้
ตกก็เห็ดตุนอยู่ปลดนะเนี่ยเห็ดอยู่ป่า เอ้า เห็ดมีเจ้าของจังไดนี่เห็ดอยู่ในป่ามันบ่มีไผได้ปลูกได้ฝังมันได้ตัวเลยว่า
เนาะ ตามจริงมันต้องเป็นเห็ดเป็นมันก็เกิดจากธรรมชาติแม่นบ่คุณตาเนาะ
แม่นบาดนี่ พ่อใหญ่นั่นเราเลยว่าห้วยข่อยนี่แหละเบิ่งอยู่นี่รักษาอยู่นี่เราว่า
อื ม
บ่ได้หรอกข่อยสิเก็บแล้วข่อยสิเก็บไปแกงปีนี้ข่อยบ่ทันได้กินแกงเห็ด
อืม
พ่อใหญ่ว่านั่นนะ
ครับผม
บ่ไล่บ่ไล่
บ่ยอมคือกัน
บ่เราก็บ่ยอมเถียงกันอยู่หั่นโตก็บ่ยอมแนวโตไปพ่อเนาะ
<laughs>
เราก็บ่ยอมเลยว่าเอาจังซี่แล้วว่า ข่อยสิจ้างเจ้าบ่ให้เจ้าเก็บเห็ดข่อยแล้วว่า
โอ้
หัวเจ้าสิให้ข่อยหลายปานใดตัว ให้300 บาทเพิ่นว่าทั้งตัวหัวโอ้ยข่อยบ่เอาแล้วว่าเห็ดอยู่นี่มัน
300 บาท
สิหลายหลายกว่า300เพิ่นได้ไปขายตัวเถียงอีกนะ
อืมครับผม เนี่ยเข้าไปพ้อเนาะคุณตาเนาะ
แม่นก็ได้เถียงกันถึงเอ้าข่อยสิเพิ่มให้เจ้าแล้วว่า ข่อยสิให้เจ้า312แล้วว่าหัว
อืม
ข่อยบ่เอาหัวมาล็อกตัวเลยว่าเอาเลยว่าเอานี้เรามายัดใส่มือให้นะ
อืม
ตัวก็เลยเอา
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดมาแกงซ้ำ
บ่ได้เฮ็ดมาแกงเลยหยังว่าได้เงินล่าเลยดีใจมาเลยนะ
<laughs>
ก็พอดีหัวเมื่อขึ้นโอ้ยกูฝันตัวนี่ว่าคือ ห่วงเห็ดเลยบ่เข้าไปตลาดื
อ ม
เฒ่ายายว่าซื้อเห็ดมาแกงในเด้อแล้วสิห่วงบ่จักน่ะนะ
ครับผม ครับ
ป่านนี้เห็ดมันแพงแพงเข้าไปก็อะไรก็เลยบ่ได้ซื้อมากลางคืนมาฝันเกี่ยวกันกับเห็ดนะ จังสันหลอก บ่เที่ยง
อ๋อ
จังสิเราความฝันพ่อใหญ่ก็ดี
คล้ายๆว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่หั่นเนาะเพิ่นก็อยากกินแกงเห็ดคือกันแต่คุณตาก็คุณตาไป พ่อก็คิดว่าน่าจะเป็นของคุณตาเนาะเพราะว่า
นั่นล่ะจังว่า
มันเป็นเห็ดธรรมชาติ
แม่เถียงกันได้
อืม
เถียงกันเราก็บ่ยอมพ่อใหญ่ก็บ่ยอมคือกันแล้วเอาข่อยสิจ้างเจ้า300แล้วว่ะอย่ามาเก็บเห็ดข่อยแล้วว่ะ
อืม ครับ
ห่วยว่าเอาเด้อข่อยว่าเห็ดอยู่นี่มันสิขายได้เป็นพัน 2,000บ่เลยตัวเลยมันเป็นแผ่นๆอยู่นะ
ครับผม
บาดนี้แล้วว่าเอาข่อยสิเพิ่มให้เจ้าอีก312แล้วว่าซั่น
อืม
โตก็ได้เดมือเอาอยู่ซ้ำเว้าทั้งสั่นแล้วในความฝันนั่น
312 ครับผม312 บาท
แม่น
กับบ้านเลขที่เด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าออกมันก็ออกมาเป็นตัวเลขแล้วเนาะ312กับ314
แม่น
แม่นบ่
แม่น
คุณตาบ้านเลขที่เนาะ
แม่น
ที่เด็กน้อย
หมู่หนึ่งอีก
หมู่หนึ่ง
เออ
34หมู่หนึ่ง
<laughs> บ้านเลขที่
มันก็อยู่ในคือกันคือเก่ากับ314มันก็อยู่ในหนึ่งก็ยังมีอยู่ในหันคือเก่า
เออ แม่น
<laughs> เนาะครับท่านผู้ชมนี่คือเป็นความฝันของคุณตาเป็นโค้งสุดท้ายครับผม
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่เว้ยฝันว่าได้สิ่งได้ของได้เงินได้ทองมันก็สิมีโชคตัว
ครับแม่นผู้ชมพอเที่ยงจะมาสรุปตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวตั้งแต่คลิปแรกที่พ่อเที่ยงได้ตัวเลขมากับคุณตาเลี้ยงงัวเลยเนาะครับผมเนาะคลิปแรกพ่อเที่ยงได้ก็คือ71929คุณตาบอกมาแต่ว่าถ้าถามเนื้อเรื่องพ่อเที่ยงอาจจะจำบ่ได้เนาะครับผมเนาะแต่คลิปใหม่นี่คุณตาบอกว่า
เพิ่นว่าเนาะ
มีเด็กน้อยวัยรุ่นครับผมบ่แม่นเด็กน้อยน้อยๆเด้เด็กน้อยวัยรุ่นมากอดกันใส่เฮือน ของคุณตาเลี้ยงงัวคุณตาก็เลยว่าแน่นอนต้องเป็นบ้านเลขที่แน่นอนเนาะก็คือ314ส่วน312มาใส่พอคุณตาบอกว่าคุณตาไปพ้อเห็ดปวกว่าสิเก็บมาแกงกินแซ่บๆเพิ่นว่าใส่ผักติ้วใส่ผักอัน ใส่จักหน่อยเนาะครับผมเนาะผมอำลำจักหน่อยคือสิแซ่บเพิ่นว่าแต่ว่าผัดมีเจ้าที่ออกมาครับท่านผู้ชม จะเป็นเจ้าที่จะเป็นภูมิเจ้าที่หรือจังไดก็บ่ฮู้บอกว่าห้วยเห็ดข่อยปลูกไว้ได้เอาบ่ได้ได้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยจ้างคุณตามาที่แรกจ้างมา300คุณตาบ่เอาแต่ว่าให้312 บาทคุณตาเอาละกันย่อมหนีมาเนาะครับผมเนาะก็คือ312เอาครับผมพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางไผมักชุดใดโตใดก็ลองพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะไก่ทุกท่านโชคดีโชคหมานถือ3ตัวตรงๆครับผมเนาะสุดท้ายนี่พอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นสีผึ่งน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์โชคลาภท่านใดที่หูตัวว่าค้าขายบ่ค่อยดี ลองบูชาไปใส่เบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามี FC หลายคนหลายท่านบูชาไปแล้วกลับมาบูชาอีกเพิ่นบอกว่าของเพิ่นเอาไปแล้วปรากฏว่าขายของดีขึ้นกว่าเก่าหลายเท่าครับผมเพิ่นก็เลยอยาก แบ่งปันให้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะท่านใดที่อยากเอาไปซอยขาซอยขายไปฟัง รายละเอียดจากปูใดพร้อมๆกันเลยครับผม กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พ่อเทืองเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พ่อเทืองเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พ่อเทืองได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาด
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผของพ่อใหญ่สีหอมคือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา